สวัสดีครับพบกับผมช่างนกรถไถบินได้ครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ ของ L40 นะครับ คูโบต้านะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ผมถอดล้อไปแล้วครับ เพื่อ คลิปมันจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับปลด เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาถอดตัวนี้ครับ น็อตเบอร์ 14 นะครับ เต้าตัวที่เราจะยกออกมาครับครับพอเราถอดน็อตเสร็จนะครับ เราก็ใช้ค้อนที่มีน้ำหนักนะครับ ไปยืนออกมา ครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เราก็ ถอดลูกปืนออกนะครับ ครับ พอได้มาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ถอดลูกปืนออกนะครับ แล้วมันจะมีน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตีตรงที่เขาล็อกไว้นะครับ ตีออกแล้วก็ ใครที่มีปากแกเลี่ยนนะครับก็ใช้ปากแกเลี่ยนก็ได้ ใครที่มีคอม้าครับ ขันหน่อยครับ ครับขันออกมาเลยนะครับ จากนั้นจะเป็นเฟืองครับยกออกมาเลยครับ หมดแค่นี้ครับ ยกมาเลยครับ นี่ครับซีลตัวที่เราจะเปลี่ยนครับ แล้วก็มันจะมีแหวนรองนะครับ แหวนรองปลอกไอ้ไขควงแบนนะครับ ไปยิงมาแล้ว ก็จะได้ ประมาณนี้ครับ แล้วมันจะมี อีกปลอกหนึ่งครับ อยู่ด้านแกนนะครับ แล้วก็ต่อกันครับ ใช้ค้อนครับ ออกมาจะได้เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ กัดพวกที่มันเป็นขอบสนิมนะครับ ผมแนะนำให้เป็นซีลแท้ของคูโบต้าครับ ถ้าเป็นซีลล้อหลังครับ ใส่เข้าไปนะครับ กันไปครับ กระแทก นิดหน่อยครับ เพื่อให้ซีลลงล็อกนะครับ ตัวแรกครับ จะเป็นแหวนนะครับ แหวนรองครับ ต่อมาครับ จะบอกครับ ต่อมาเป็นลูกปืนครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ล็อกครับ ครับพอเราขันเสร็จนะครับ เราก็มาตีล็อกนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันคายครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ครับพอเราใส่ลูกปืนตัวนี้เสร็จนะครับ ก็เป็นการ เสร็จสิ้นนะครับ การเปลี่ยนซีลล้อหลัง ของตระกูล L นะครับ ของคูโบต้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ